3สมาคมที่พูดมาหลังเนี่ยคือเป็นกฎที่ออกมาเมื่อปีที่แล้วแต่ของกีฬาโลกเนี่ยออกมาเมื่อเดือนที่แล้วก็แน่นอนว่าสร้างเสียงต่อต้านทั้งในวงการวิทยาศาสตร์อย่างมากเลยนะ เพราะมันมีแนวคิดที่ต่างกันอยู่ แม้ทางกีฬาโลกบอกว่ากฎที่ออกมาเนี่ยเอาหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นั่นแหละแต่ว่าทางวิทยาศาสตร์ที่ต่อต้านเนี่ยเขาบอกว่ามันมีอยู่น้อยนะคุณจะรู้ได้อย่างไรว่ามันมีความแตกต่างกันจริงคนที่ออกต่อต้านคนหนึ่งนะคือว่าโจแอนนาฮาร์เปอร์นี่ถือว่าเป็นตัวตึงของวงการสนับสนุนให้นักกีฬาข้ามเพศแข่งกับผู้หญิงเลยนะเพราะเขาเป็นนักศึกษาปริญญาเอกของมหาวิทยาลัยลัฟโบโรประเทศอังกฤษและเป็นสตรีข้ามเพศด้วยแล้วก็เป็นนักวิ่งด้วยนะคือเรียกว่าคลุกคลีวงการนี้มานานทำการวิจัยเรื่องนี้มาอย่างยาวนาน ซึ่งเธอบอกเลยว่า นักกีฬาสตรีข้ามเพศเนี่ยความได้เปรียบมันไม่มีแต่เรื่องกล้ามเนื้อเท่านั้นนะ มันมีเรื่องของปริมาณฮีโมโกลบินด้วยนะครับอันนี้ศึกษากันมาหรือเปล่าเพราะว่าเธอเนี่ยไปศึกษามานะข้อมูลเมื่อปี 2021 เขาพบว่าแม้ว่าสตรีข้ามเพศเนี่ยที่รับการลดฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนะจะมี กล้ามเนื้อมากกว่า แต่ปริมาณฮีโมโกลบินเนี่ย เทียบเท่ากับผู้หญิงไม่แตกต่างกันเลยเขาก็เลยมองว่าเป็นหลักฐานที่ยืนยันว่าสตรีข้ามเพศไม่มีความได้เปรียบเรื่องทางกายเมื่อเทียบกับผู้หญิง เพราะฮีโมโกลบินเนี่ยมันทำให้ออกซิเจนไปหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อนะเขาบอกว่าสตรีข้ามเพศที่ take ฮอร์โมนแล้วเนี่ย ฮีโมโกลบินจะเท่ากับผู้หญิงเขาเลยใช้อันนี้อ้างว่าสตรีข้ามเพศกับผู้หญิงความแข็งแกร่งไม่ต่างกันแม้กล้ามเนื้อจะต่างกันก็ตาม ซึ่งโจนาฮาร์เปอร์เนี่ยย้ำว่านะครับไม่เคยมีนักกีฬาสตรีข้ามเพศคนใดนะครับทำลายสถิติการแข่งขันของผู้หญิงนะแสดงว่าสตรีข้ามเพศไม่มีข้อได้เปรียบทางกายเมื่อเทียบกับผู้หญิงครับนอกจากนี้การกำหนดระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเนี่ย อาจเป็นปัญหาสำหรับนักกีฬาสตรีข้ามเพศที่เป็นเยาวชนนะครับเพราะว่าแต่ละคนมีช่วงเวลาที่เหมาะสมในการเข้าถึงการบำบัดฮอร์โมนเนี่ยไม่เท่ากันนะครับอันนี้ไปกำหนดว่าต้องเข้าก่อน12 ปีเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมหรือเปล่าครับเป็นการกระตุ้นให้เด็กใช้ฮอร์โมนเร็วเกินไปไม่เหมาะสมหรือเปล่าก็เป็นสิ่งที่เธอออกมา ต่อต้านนะฮะกับกฎของกีฬาโลกที่กำหนด เห็นว่าไม่สามารถทำให้สตรีข้ามเพศแข่งได้เลยนะครับ แต่ก็มีกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ที่สนับสนุนเหมือนกันนะฮะ ที่ว่าไม่ควรให้สตรีข้ามเพศแข่งกับผู้หญิง อันนี้เป็นงานวิจัยนะครับของมหาวิทยาลัยโอตาโก้นะของนิวซีแลนด์ ทำมาเมื่อปี 2022 นะแล้วก็มีการเอามาแชร์อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่กีฬาโลกออกกฎนี้มานะซึ่งเป็นข้อมูลที่เผยแพร่โดยสถาบันสุขภาพแห่งชาติสหรัฐด้วยนะครับยืนยันว่าสตรีข้ามเพศเนี่ยที่ผ่านการบำบัดฮอร์โมนแล้วก็ยังมีความได้เปรียบทางสรีระเหนือกว่านักกีฬาหญิงอยู่เช่นเดิมนะครับซึ่งต้องบอกเลยฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเนี่ย ไม่ได้ส่งผลต่อร่างกายผู้ชายเมื่อโตเป็นหนุ่มเท่านั้นนะครับมันเกิดขึ้นตั้งแต่ทารกเป็นตัวอ่อนแล้วนะ แต่คนคิดว่าใช้ก่อนอายุ 12 ปีนะเพราะหลังจากนั้นมันเห็นผลได้ชัด แต่ผลเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ยังเป็นตัวอ่อนเลยนะ โดยเห็นตั้งแต่โครงสร้างและการทำงานของสมองและผู้ชายผู้หญิงเนี่ยมีความแตกต่างกันตั้งแต่เด็กนะครับซึ่งสิ่งนี้เห็นได้ตั้งแต่ตอนอายุ 8 ขวบเลยทีเดียว ดังนั้น transgender นะครับ ที่เข้าแข่งขันเนี่ยยังไงเสียก็ยังมีความได้เปรียบด้านร่างกายมากกว่าผู้หญิงอยู่ดีนะครับ นะเพราะว่าสตรีข้ามเพศเข้ารับการบำบัดฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนแล้วก็ยังมีปริมาณสูงกว่าผู้หญิงครับงานวิจัยกับสตรีข้ามเพศ 98 รายนะครับพบว่าหลังจากเข้ารับการบำบัดแล้วทุกรายนะครับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนลดลงแน่นอนนะเพราะเข้ารับการบำบัดแล้วแต่เกือบทุกรายมีปริมาณฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนสูงกว่าผู้หญิงอยู่ดีนะครับ งานวิจัยพบว่าฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเนี่ยทำให้ผู้ชายมีกล้ามเนื้อมากกว่าแขนขายาวกว่ากระดูกเชิงกรานแคบกว่าหายใจได้ดีกว่าถือเป็นข้อได้เปรียบด้านการแข่งขันกีฬา ซึ่งการใช้เทสโทสเตอโรนในภายหลังเนี่ยไม่ทำให้ข้อได้เปรียบเหล่านั้นหมดไปอย่างชัดเจนแน่นอนอาจจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือ ไปลดฮอร์โมนเพศชายแล้วใช้การบำบัดด้วยการเพิ่มฮอร์โมนเพศหญิงด้วยดีไหมนะก็คือใช้ฮอร์โมนเอสโตรเจนอันเนี้ยช่วยได้นะ มันจะช่วยปรับโครงสร้างและพฤติกรรมของสตรีข้ามเพศได้อย่างมากครับทำให้ความโกรธเนี่ยมันลดลงอย่างชัดเจน ช่วยโครงสร้างสมองครับมีความคล้ายกับผู้หญิงมากขึ้นนะครับ แต่กระบวนการดังกล่าวต้องใช้เวลาหลายปีเลยครับและไม่อาจทำให้สมองเนี่ยเปลี่ยนจากสมองของผู้ชายเป็นผู้หญิงอย่างสมบูรณ์เนี่ยทำไม่ได้อยู่ดี แม้ฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยจะทำให้มวลกล้ามเนื้อลดลงนะครับแต่พบว่าไม่ช่วยให้ความหนาแน่นของเส้นใยกล้ามเนื้อหรือความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อลดลงอีกด้วยนะครับผลวิจัยนะครับกับสตรีข้ามเพศในกองทัพอากาศนะครับ ด้วยการให้สตรีข้ามเพศเนี่ยวิ่งแข่งกับผู้หญิง 1.5 ไมล์ครับเพื่อเปรียบเทียบความเร็วของการวิ่งในช่วงก่อนและหลังกระบวนการแปลงเพศนะครับว่าก่อนการแปลงเพศเนี่ยครับสตรีข้ามเพศวิ่งเร็วกว่าผู้หญิงทั่วไปอยู่ที่ 12% ครับแต่หลังจากเข้ารับการบำบัดด้วยฮอร์โมนเอสโตรเจนเป็นเวลา 2 ปีนะครับ กลุ่มสตรีข้ามเพศก็ยังวิ่งเร็วกว่าผู้หญิงทั่วไปอยู่ 9% อยู่ดีหลังจากผ่านไป 2 ปีนะครับก็ยังวิ่งเร็วกว่านะอันนี้ถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็เป็นข่าวดีนะครับสตรีข้ามเพศที่รับการบำบัดก็คือความแข็งแกร่งของคุณเนี่ย ยังอยู่นะไม่ไปไหนนะครับยังอยู่แทบจะเหมือนเดิมแต่ว่าถ้ามองถึงคนที่จะไปแข่งกับผู้หญิง อันนี้เป็นหลักฐานที่ยืนยันได้ส่วนหนึ่งนะว่า ยังไงคุณก็ยังแข็งแรงกว่าครับอันนี้ไปดูทีละส่วนเลยนะฮะว่า ธรรมชาติทำให้ผู้ชายผู้หญิงแตกต่างกันอย่างไร จากฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนงานวิจัยพบว่าฮอร์โมนตัวนี้นะครับส่งผลให้ผู้ชายมีกล้ามเนื้อท่อนบนมากกว่าผู้หญิง2เท่าและมีกล้ามเนื้อท่อนล่างมากกว่าผู้หญิง 30% ส่วนของกระดูกนะผู้ชายในกระดูกใหญ่กว่านะการที่ผู้ชายกระดูกใหญ่กว่าเพิ่มพื้นที่ให้มวลกล้ามเนื้อมีปริมาณมากขึ้นด้วยนะฮะ เช่นคนที่ไหล่กว้างจะมีความแข็งแกร่งบริเวณกล้ามเนื้อท่อนบนมากกว่า กระดูกที่ใหญ่กว่ายังเพิ่มพลังการหมุนตัวที่ดีกว่าทำให้การขว้างและการกระโดดพลังมากกว่า กระดูกที่ใหญ่กว่ายังช่วยป้องกันอาการบาดเจ็บได้ดีกว่าทำให้ผู้ชายมีความอดทนต่อการเจ็บปวดได้มากกว่า ไปส่วนหนึ่งนะกระดูกเชิงกราน ปกติแล้วผู้หญิงมีกระดูกเชิงกรานที่กว้างกว่าผู้ชายนะเหตุผลเพื่อช่วยในการคลอดลูกนั่นเองครับโดยเฉลี่ยผู้หญิงมีกระดูกเชิงกรานกว้างที่ 5.12 นิ้วนะส่วนผู้ชายมีกระดูกเชิงกรานกว้างที่ 4.32 นิ้ว งานวิจัยปี 2003 ครับของมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเออร์วินนะฮะพบว่ากระดูกเชิงกรานที่แคบกว่ามีผลต่อการทำมุมของหัวเข่าและกล้ามเนื้อต้นขาช่วยให้การออกแรงระหว่างการยืดหัวเข่าส่งผลให้ผู้ชายและสตรีข้ามเพศเนี่ยมีแรงมากกว่าในการทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับการเตะฟุตบอลปั่นจักรยานและการกระโดดจากท่านั่งยองๆนั่นเองครับ งานวิจัยพบว่าการบำบัดด้วยฮอร์โมนเอสโตรเจนนะครับไม่ช่วยให้โครงสร้างกระดูกเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด การใช้ฮอร์โมนเอสโตรเจนไม่ทำให้กระดูกเชิงกรานขยายขึ้นนะครับอันนี้ไม่มีผลต่อกระดูก ส่วนเรื่องของการหายใจนะครับผู้หญิงมีปอดที่เล็กกว่าผู้ชายประมาณ 10-12% และยังมีกระบังลมที่สั้นกว่านะส่งผลให้การหายใจออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายทำได้น้อยกว่าผู้ชาย ผู้หญิงยังมีหัวใจที่เล็กกว่าผู้ชายประมาณ 85% ครับโดยหัวใจข้างซ้ายที่ทำหน้าที่สูบฉีดเลือดไปยังอวัยวะต่างๆก็เล็กกว่า มีอัตราการสูบฉีดหัวใจเบากว่าผู้ชายถึง1 ใน 3นอกจากนี้ผู้ชายยังมีปริมาณฮีโมโกลบินนะครับที่จำเป็นต่อการลำเลียงออกซิเจนไปสู่อวัยวะต่างๆเนี่ยมากกว่าผู้หญิงประมาณ 12% ครับซึ่งจะเห็นได้ชัดยิ่งเมื่อโตเป็นหนุ่มนะ ปัจจัยทั้งหมดนี้รวมกันแล้วทำให้ผู้ชายมีความสามารถในการเพิ่มความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อจากปริมาณออกซิเจนได้ดีกว่าผู้หญิงครับ มีงานวิจัยในมหาวิทยาลัยซาเปาโลนะครับกับการศึกษาสตรีข้ามเพศสุขภาพแข็งแรงจำนวน 15 คนนะครับโดยอายุเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ 34 ปีครับเวลาเฉลี่ยในการเข้ารับการแปลงเพศครั้งแรกอยู่ที่ 17 ปีแล้วก็มีเวลาเฉลี่ยในการใช้ฮอร์โมนบำบัดนานอยู่ที่ 14.4 ปีนะครับ ทีมวิจัยสำรวจความแข็งแกร่งของสตรีข้ามเพศนะครับเทียบกับผู้ชายและผู้หญิงนะครับโดยการใช้เครื่องวัดแรงบีบมือและการวิ่งบนสายพาน ทีมวิจัยพบว่ากลุ่มสตรีข้ามเพศมีปริมาณเทสโทสเตอโรนเท่ากับผู้หญิงนะครับแต่ว่ามีมวลกล้ามเนื้อมากกว่าผู้หญิง 40% มีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมากกว่า 19% การทำงานหัวใจและปอดดีกว่า 20% อันนี้คือเทียบแล้วเทสโทสเตอโรนเท่ากันนะแต่ว่ากล้ามเนื้ออะไรการทำงานของปอดหัวใจยังดีกว่าผู้หญิงชัดเจนส่วนเรื่องของสมองนะครับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนจะช่วยให้ผู้ชายเคลื่อนไหวได้ดีกว่าผู้หญิงด้วยเพราะอะไรเพราะว่าผลการสแกน MRI นะพบความเชื่อมโยงระหว่างสมองของผู้ชายและความสามารถในการเคลื่อนไหวนะครับและการรับรู้เชิงพื้นที่ก็คือ การคำนวณเพื่อพื้นที่นะเรื่องการเคลื่อนไหวของสมองผู้ชายเราจะทำได้ดีกว่าผู้หญิงนี่คือมันมีมาตั้งแต่ธรรมชาติแล้ว ทั้งหมดล้วนเป็นปัจจัยที่สำคัญต่อการแข่งขันกีฬาทั้งหมดเลยนะครับ เป็นข้อมูลของนักวิทยาศาสตร์ที่มองว่าผู้ชายแม้จะลดฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนหรือไปเพิ่มฮอร์โมนเอสโตรเจนแล้วก็ยังได้เปรียบด้านร่างกายเนี่ยยังไงก็ยังมีมากกว่าผู้หญิงอย่างเห็นได้ชัดนะนี่คือข้อมูลของคนที่สนับสนุนว่าไม่ควรให้สตรีข้ามเพศแข่งกับผู้หญิง แล้วทาง BBC Sport นะครับได้มีการจัดรายการพอดแคสต์นะครับในเมื่อมันมีความเห็น2กลุ่มแล้วก็เลยเอาสองกลุ่มเนี่ย มาคุยกันเลยนะการดีเบตกันออกอากาศเมื่อพฤษภาคมปีที่แล้วครับ ฝั่งของคนที่สนับสนุนให้สตรีข้ามเพศแข่งกับผู้หญิงก็คือคนนี้นะฮะคนเดียวเลยนะฮะโจแอนนาฮาร์เปอร์นักวิทยาศาสตร์ด้านกีฬาและเป็นสตรีข้ามเพศของมหาวิทยาลัยลาโบโลของอังกฤษนั่นเอง ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะฝั่งที่ไม่อยากให้สตรีข้ามเพศมาแข่งกับผู้หญิงนะก็คือลอสทักเกอร์นะเป็นนักวิทยาศาสตร์ด้านการกีฬาที่มองว่าความแตกต่างทางกายระหว่างชายและหญิงเนี่ยมันเห็นตั้งแต่ก่อนที่ผู้ชายจะเริ่มเป็นหนุ่มแล้วดังนั้นมาเทคฮอร์โมนตอนโตก็ ความแตกต่างก็ยังไม่หมดไปคือในรายการนี้เขาจะ พูดคำถามคำเดียวกันแล้วให้ทั้งสองคนเป็นฝ่ายตอบมีมุมมองอย่างไรกันบ้าง ข้อแรกเขาถามว่าสตรีข้ามเพศมีข้อได้เปรียบที่ไม่เป็นธรรมเมื่อแข่งกีฬากับผู้หญิงหรือไม่นะครับ ทางโจเอนาฮาร์เปอร์คนทางขวานะครับบอกว่าเรื่องของข้อได้เปรียบเนี่ยอย่าไปรวมการเอาเปรียบเสมอไปนะครับเรื่องข้อได้เปรียบเนี่ยมันอาจจะไม่เรื่องของการไม่เป็นธรรมเสมอไปยกตัวอย่างเช่น นักกีฬาถนัดซ้ายเนี่ย ได้เปรียบนักกีฬาถนัดขวาในกีฬาหลายชนิดเลยซึ่งการเกิดเป็นคนถนัดซ้ายถนัดขวาเนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาตินี่เอง เห็นได้ชัดอย่างในกีฬาฟันดาบนะฮะ เขาเทียบว่าในประชากรโลกเนี่ยมีคนที่ถนัดซ้ายอยู่แค่ 10% นะครับ แต่ในกีฬาฟันดาบเนี่ยมีนักกีฬาที่ถนัดซ้ายถึง 40% นะฮะคือเขาพยายามจะเน้นเรื่องความได้เปรียบของคนที่ถนัดซ้ายเนี่ยมาแข่งกีฬาชนิดนี้นะครับแต่กระนั้นนักกีฬาฟันดาบที่ถนัดมือคนละข้างเนี่ยก็ยังสามารถแข่งขันร่วมกันได้นะครับแม้จะมีข้อได้เปรียบอันนี้อยู่อันนี้ก็คือไปเปรียบเทียบเรื่องความถนัดของมือมันก็มีอยู่เหมือนกันแต่เขาก็ยังแข่งกันได้ทำไมสตรีข้ามเพศซึ่งอาจจะมีข้อได้เปรียบบางอย่างถึงไปแข่งกับผู้หญิงไม่ได้นะครับส่วนรอยทักเกอร์ก็ให้ความเห็นว่า ผู้ชายเนี่ยเด็กผู้ชายนี่เมื่อเริ่มอายุเข้าสู่ 13-14 แล้วเนี่ยอิทธิพลของฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ส่งผลต่อร่างกายเขาอย่างมากครับทั้งมวลกล้ามเนื้อความหนาแน่นของกระดูกขนาดของปอดและหัวใจปริมาณฮีโมโกลบิน สิ่งเหล่านี้ล้วนส่งผลต่อการแข่งกีฬาทั้งหมดครับการลดปริมาณเทสโทสเตอโรนในภายหลังไม่ทำให้ข้อได้เปรียบดังกล่าวเนี่ยหมดไป แม้การลดปริมาณเทสโทสเตอโรนเนี่ยจะทำให้สตรีข้ามเพศปริมาณกล้ามเนื้อลดลงการออกกำลังเนี่ยประสิทธิภาพลดลงแน่นอนแต่ข้อเสียเปรียบดังกล่าวเมื่อเทียบกับข้อได้เปรียบแล้วของสตรีข้ามเพศก็ยังมีเยอะกว่าผู้หญิงอยู่ดีนะครับ ส่วนอีกประเด็นต่อมานะครับสตรีข้ามเพศเนี่ย ควรถูกแบนจากกีฬาผู้หญิงหรือไม่นะครับอันนี้รอยท็อกเกอร์แสดงความเห็นก่อนนะฮะทางซ้ายบอกว่า เหตุผลที่มีการแยกกีฬาให้เป็นประเภทชายและผู้หญิงเนี่ย ก็เพื่อปกป้องนักกีฬาหญิงจากการเสียเปรียบเพราะความแตกต่างของเทสโทสเตอโรนตั้งแต่แรกแล้ว เหตุผลที่มีการแบ่งให้กีฬาผู้หญิงไม่แข่งผู้ชายก็คือปกป้องผู้หญิงจากความแตกต่างนี้อยู่แล้วนะครับ หากไม่มีงานวิจัยที่ยืนยันได้ว่านะครับการได้เปรียบดังกล่าวไม่มีเหลืออยู่ในกีฬาสตรีข้ามเพศเลย การปกป้องสิทธินักกีฬาหญิงจึงเป็นมาตรการที่เหมาะสมกว่าในปัจจุบันครับซึ่งเขาเชื่อว่าหลักฐานจากการวิจัยในปัจจุบันเนี่ยเพียงพอที่ยืนยันได้ว่าความได้เปรียบของนักกีฬาสตรีข้ามเพศมันมีอยู่และไม่ควรจะให้มาแข่งกับผู้หญิงในตอนนี้ครับส่วนโจเฮนานะครับคนที่สนับสนุนทางขวาเนี่ยให้ความเห็นว่าการวิจัยเกี่ยวกับสตรีข้ามเพศเนี่ยตอนนี้มันอยู่ในช่วงเริ่มต้นเท่านั้นกว่าจะชัดเจนเนี่ยมันคงต้องใช้เวลา 20 ปีเลยนะฮะ ระหว่างนี้เธอเห็นว่าควรจะอนุญาตให้สตรีข้ามเพศเนี่ยแข่งขันกีฬาผู้หญิงให้ได้ก่อนครับจนกว่าจะมีหลักฐานชัดเจนว่ามีความได้เปรียบชัดเจนจริงๆเขามองว่าช่วง 20 ปีนี้คุณจะไม่ให้โอกาสเขาเลยหรือนะฮะให้ไปแข่งก่อนได้ไหมนะฮะกว่าข้อมูลที่จะชัดเจนเนี่ยอีก 20 ปีแล้วค่อยกำหนดออกมาว่าควรจะทำอย่างไรคือทางซ้ายเนี่ยคือบอกป้องกันไว้ก่อนแต่ทางขวาเนี่ยให้โอกาสก่อนดีไหมนะครับคือมองไม่เหมือนกันส่วนข้อต่อมาครับเขาถามว่าสตรีข้ามเพศจะครองความยิ่งใหญ่ในวงการกีฬาทั้งหมดเลยไหมนะถ้าเกิดต่อมาเนี่ยมีสตรีข้ามเพศมาแข่งกันมากขึ้นนะฮะ ทางโจนาฮาร์เปอร์คนทางขวาให้ความเห็นว่าไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอนนะเพราะว่านักกีฬาสตรีข้ามเพศมีน้อยนะครับไม่ได้มีเยอะในสหรัฐเนี่ยมีนักกีฬาระดับมหาวิทยาลัย 200,000 คนนะครับแต่นักกีฬาสตรีข้ามเพศเนี่ยระดับมหาวิทยาลัยมีอยู่ 1-2,000 คนเท่านั้นเองคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 0.5 ถึง 1% และไม่ใช่ทั้งหมดนี้จะลงแข่งด้วยนะที่ลงแข่งก็น้อยกว่านั้นอีกนะดังนั้นตอนนี้โอกาสที่พวกนี้จะได้แข่งมีน้อยมากไม่มีทางที่จะมาแย่งความสำเร็จของนักกีฬาหญิงหมดไม่มีทางครับส่วนรอยทักเกอร์ก็แย้งว่าจำนวนนะไม่ใช่ปัญหานะอย่าเอาจำนวนมาเป็นประเด็น ประเด็นคือเรื่องของความเหมาะสมนะครับจะมีมากมีน้อยถ้ามันไม่เหมาะสมก็ไม่ควรนะครับทุกวันนี้มีนักกีฬาสตรีข้ามเพศคว้าชนะในกีฬาผู้หญิงเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะอย่างกีฬายกน้ำหนักในโอลิมปิกก็มีแล้วนะที่ผู้ชายแปลงเพศผู้หญิงมาแข่งกับผู้หญิงแล้วก็คว้าแชมป์ไปก็มีเหมือนกันเขามองว่าถึงกีฬาโอลิมปิกครั้งหน้าปี 2028 อาจจะมีนักกีฬาแบบนี้เพิ่มขึ้นหลายสิบรายเลยนะหากปัญหาดังกล่าวยังไม่ได้แก้ไข และมาสู่คำถามสุดท้ายซึ่งหลายคนอาจจะคิดเหมือนกันว่าควรจะเกิดขึ้นไหมก็คือควรแยกกีฬาสำหรับนักกีฬาข้ามเพศไปเลยดีไหมนะตอนนี้เรามีผู้ชายผู้หญิงแล้วมี category ที่3ไปเลยไหมนะโจนาฮาร์เปอร์บอกว่าสัดส่วนของนักกีฬาข้ามเพศปัจจุบันมีแค่ 1% ของประชากรโลกนะครับมันอาจจะเป็นเรื่องยากหรือเปล่าโดยเฉพาะถ้ากีฬาเป็นเพศทีมเนี่ย ถ้าจะเอากีฬาทีมชาติฟุตบอลที่เป็นสตรีข้ามเพศหมดเลย นะอาจต้องเปลี่ยนให้กีฬาฟุตบอลแข่งแค่ 5-6 คนหรือเปล่านะเพราะมันยากมากที่หาสตรีข้ามเพศถ้าเป็นเดี่ยวเนี่ยยังพอได้แต่ถ้าเกิดเป็นทีมเนี่ยมันยากหรือเปล่าครับส่วนรอยทักเกอร์เขามองว่าเป็นแนวคิดที่น่าสนใจนะครับและอาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตก็ได้นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยปัญหามันมีหลายอย่างเพราะบางประเทศเนี่ยการเป็นคนข้ามเพศยังเป็นเรื่องผิดกฎหมายอยู่ การมากีฬาสำหรับคนข้ามเพศอาจเกิดขึ้นในอนาคตก็ได้นะครับหากทัศนคติต่อคนข้ามเพศมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนั่นเองนี่ก็คือเป็นการเอาความเห็นของนักวิทยาศาสตร์2กลุ่มมาคุยกันนะฮะว่าตกลงแล้วเป็นยังไงซึ่งต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่การวิจัยก็ยังน้อยอยู่อย่างที่เห็นกลุ่มตัวอย่างเนี่ยหลัก10คนเองนะถึงจะมีหลายงานวิจัยก็ตามแต่ว่ากลุ่มตัวอย่างยังน้อยมากนะ ยังเป็นเรื่องที่หลายคนต้องถกเถียงกันอยู่